สวัสดีค่ะ ดิฉันพันเอกหญิงกฤษณีวิเชยรัตน์ค่ะ จิตอาสา 904 หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่ 1/61 เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ รหัส B035 ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการม้าอาสา และวันนี้เราจะพามาเที่ยวชมสักการะพระบรมสารีริกธาตุบนยอดพระเกศมาลานะคะ ขององค์หลวงพ่อโตหรือพระศรีอริยเมตไตรที่อยู่ณวัดอินทรวิหารพระอารามหลวง ซึ่งก่อนอื่นเลย ก่อนที่จะพาทุกท่านเข้าไปเที่ยวชม แล้วก็หารู้ความรู้ในเรื่องราวที่นี่นะคะ เราจะพาทุกท่านมาอีกจุดหนึ่งก่อน แต่ยังไม่ได้พาไปพระเกศมาลานะ เราจะพาท่านมาเรื่องราวของน้ำมนต์หลวงพ่อโต ซึ่งวันนี้เราก่อนที่เราจะพาไปเรื่องน้ำมนต์หลวงพ่อโต อย่าลืมกดไลค์กดไลค์เยอะๆเลยนะ ตอนนี้เลยนะ แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวจะพาเข้าไปหาความรู้ว่าน้ำมนต์หลวงพ่อโตนั้น มีความเข้มขลังยังไง มีที่มาที่ไปของเรื่องราวคำว่าน้ำมนต์สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสียังไงบ้าง ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะในส่วนของพระประหลัดพัฒนาชัย ซึ่งท่านเป็นเลขานุการเจ้าคณะแขวงสามพระยานะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยท่านเจ้าคุณวัดอินทรวิหารพระอารามหลวงเนี่ยท่านรับอีกหนึ่งตำแหน่งคือในส่วนของเจ้าคณะแขวงวัดสามพระยา ซึ่งตอนนี้เราก็เลยจะไปกราบขอความรู้กับท่านพระเลขาเจ้าคณะแขวงนะคะ ว่าท่านจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำมนต์สมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสี ซึ่งในสมัยก่อนต้องบอกว่า จริงๆน้ำมนต์หลวงพ่อโตเนี่ยที่บ่อน้ำมนต์เนี่ยค่ะเป็นการแก้ปัญหาในสมัยครั้งต้นกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งในเวลานั้นอ่ะเราเกิดโรคระบาดโรคห่าขึ้น แล้วก็ที่สำคัญยังไม่รู้ว่าจะใช้ยาอะไรใช้อะไรบ้างฉะนั้นท่านก็มีวิธีการเสกน้ำแก้โรคแต่เดี๋ยวเราเข้าไปสักการะท่านก่อนกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
กราบนมัสการท่านพระประหลัดพัฒนาชัยนะคะอยากจะขออนุญาตสอบถามในส่วนของเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำมนต์สมเด็จพระจารย์โตหรือว่าสมเด็จโต ที่มาที่ไปของน้ำมนต์สมเด็จโตเนี่ยค่ะ เกิดขึ้นได้ยังไงคะท่าน
เกิดขึ้นต้องย้อนกลับไป ประมาณปี 2410 ในระหว่างนั้น
ค่ะ
ที่เจ้าพระคุณสมเด็จได้มาริเริ่มสร้างองค์หลวงพ่อโต
ค่ะ
ระหว่างนั้นก็เกิดโรค อหิวาตกโรค
อหิวาตกโรคใช่ไหมคะ
การแพทย์ในสมัยนั้นก็ยังไม่เจริญ เจ้าพระคุณสมเด็จก็เป็นที่นับถือนะของผู้คนในสมัยนั้นก็มาขอให้ท่านทำน้ำมนต์
ค่ะ เสกให้
ผลปรากฏว่าเสกน้ำมนต์ เมื่อรับไปนะแล้วก็นำไปดื่มนำไปอาบอะไรก็ หาย
ค่ะ
พอหายก็ ผู้คนก็ทราบข่าว เพิ่มขึ้นมากขึ้นก็มาขอให้ท่านทำ
น้ำมนต์ให้อีก
แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยเราคิดว่าท่านกำลัง คุมการก่อสร้างอยู่
ก่อสร้างองค์หลวงพ่อโตพระศรีอริยเมต่ไตรอยู่
ใช ใช่
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ท่านก็ว่า ก็เลยให้ลูกศิษย์นะมาขุดบ่อดินขึ้น
ค่ะ
บอกให้ลูกศิษย์มาขุดบ่อดินแล้วท่านก็ มาทำพิธีนะมานั่งเจริญจิตภาวนาก็คือใครมาทีหลังก็
ค่ะ
ให้ไปตักเอาในบ่อน้ำมนต์ได้เลย
ก็คือจริงๆเนี่ยบ่อเองเนี่ยไม่ได้มีความคือเป็นบ่อน้ำปกตินี่แหละ
ก็จะเป็นบ่อดินปกติ
ก็คือเป็นบ่อบาดาลที่ชาวบ้าน่ใช้กันสามารถขุดได้เพียงแต่ว่าความพิเศษของบ่อน้ำมนต์ที่วัดอินทรวิหารเนี่ยมีความพิเศษอยู่ข้างในที่ท่านเสกให้กลายเป็นน้ำมนต์ได้
บ่อดินใช ใช่ใช่ ใช่ คือก่อนเดิมนั่นเป็นบ่อดินเป็นวงกลมและใจกลางบ่อเนี่ยก็จะเป็นเสาขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ในปี 2530 อดีตเจ้าวาดพระเทพสุทธาภรณ์เนี่ยท่านได้บูรณะ บ่อน้ำมนต์ครั้งใหญ่แล้วขุดลงไปในบ่อลึกประมาณ
ค่ะ
5 เมตร
อืม
ท่านก็ไปเจอแผ่นศิลาจารึก
ค่ะ
คือนำมาชำระก็คือนำมาตรวจ ทำมาตรวจดูแล้วเนี่ยใน หลวงปู่เงินวัดดอนเนหอมกับกรมศิลปากร ท่านก็ว่าเป็น ลายมืออักขระของเจ้าพระคุณสมเด็จ
อ๋อ ข้างในเราสามารถเข้าไปดูได้ใช่ไหมคะ
ข้างใน สามารถเข้าอยู่ในกลางบ่อเลย
กลางบ่อที่เป็นแผ่นหิน
ใช่อีกฝั่งหนึ่งมันจะเรืออีกฝั่งหนึ่งจะเป็น ที่เป็นดวงวันเดือนปีเกิดของท่าน
งั้นเดี๋ยวต้องขออนุญาตให้
นะจะอยู่ ใจกลางบ่อน้ำ
นิมนต์ท่านนำเข้าไป
พระพุทธมนต์
ให้เพื่อนๆทาง TikTok Live ตามเข้ามาค่ะ ค่ะ แผ่นนี้เลยไหมคะท่าน
ใช่ที่เห็นอยู่นี้จะเป็นแผ่นเขาเรียก121พระคาถา
อ๋อ
ไม่ใช่คาถาชินบัญชรจะเป็น121พระคาถานะจะเป็น อักขระ ลายมือของท่าน
อ๋อ
แผ่นศิลาตรงนี้นะ
ค่ะแล้วแผ่นศิลาหินอ่อนที่อยู่ตรงกลางอันนั้นคือ
ใช่นั่นแหละคือแผ่นศิลา
ที่บอกเป็นกลม ที่จะบอกว่ามีเสาตรงกลางนี่คือมีรอยที่ปักเสาใช่ไหมคะ
คือเสาเนี่ยคือก่อนที่จะบูรณะในปี 2530
ค่ะ
เดิมเนี่ยจะเป็นแค่บ่อดิน
ค่ะ
แล้วก็บูรณะในปี 2490 ก็ทำเป็นเหมือนสี่เหลี่ยม
ค่ะ
แต่บูรณะที่แบบเป็นปัจจุบันเป็นอาคารคอนกรีตเนี่ยคือปี 2530 ขุด
อ๋อ
ลงไปเจอ ในวันที่ 22 มิถุนายน
เจอแผ่นเนี้ยนะคะ
2530 ใช่ตามประวัติหนังสือของวัดที่ได้บันทึกไว้
อ๋อ แล้วขออนุญาตอันนู้นนะคะที่เป็นในส่วนของ ยันดวงไหมคะหรืออะไรเอ่ย
ยัน121พระคาถาก็คือที่ทำขึ้นมาล้อมรอบนี่แหละก็คือ 121พระคาถา
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นต้นฉบับ
ใช่ใช่อันนี้เหมือนกับว่าทำเรียนขึ้นมาองค์อันจริงเนี่ยคือแผ่นนี้แผ่น
อ๋อ แผ่นนี้เลยเหรอคะ
ใช่คืออันนี้
เป็นลายมือของหลวงสมเด็จโตเลยเหรอคะ
ใช่คืออันนี้ใช่จ้ะ
ว้าว อ๋อ
นี่ก็จะเป็นหุ่นขี้ผึ้ง
ค่ะ
ที่เป็นไฟเบอร์กลาส
ในงานสมโภช
จะเป็นหุ่นรูปแรก ในประเทศไทย
เมื่อประมาณสักช่วง2 เดือนที่แล้วในงานสมโภช วัดวันประจำปีของวัดที่มีการขบวนแห่เนี่ย คือมีการอัญเชิญในส่วนของหุ่นขี้ผึ้งองค์นี้ไปอยู่ในขบวนแห่ด้วย
จะเป็นอีกองค์หนึ่ง
อีกองค์หนึ่งอ๋อแล้วความพิเศษของภายในบ่อน้ำมนต์ของวัดอินทรวิหารพระรามหลวงเนี่ยได้ทราบมาว่านอกเหนือจากน้ำมนต์ของสมเด็จพระจันโตแล้วเนี่ยภายในเองก็มีน้ำมนต์
องค์นี้ยัง
ที่มาจากทั่วประเทศ
คือ ใช่คือไปอัญเชิญจากทั่วประเทศทั่วโลกเลยก็ได้ว่าได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภายในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
ที่น้ำมนต์ตรงไหนที่ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
จับคล้ายๆอย่างที่พระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ส่งน้ำก็คือแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็เราก็จะไป
น้ำมุรธาภิเษก
ใช่เราก็จะนำมาใส่ไว้ใน ขวดน้ำมนต์ที่เห็น
อ๋อมาประดิษฐานไว้ในที่นี่
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยอย่างที่หลายหลายหลายสำนักหลายๆสื่อบอกว่า
ใช่ 380แห่ง
ถ้ามาที่ นี่เนี่ยคือถ้าเกิดสมมุติว่ามีเคราะห์หรือเสนียดจันไรสิ่งที่ไม่ดีติดมาเนี่ย ถ้าได้รับน้ำมนต์จากที่วัดอินทรวิหารเนี่ยก็จะ เหมือนกับได้คลายในส่วนนั้น
ก็ เป็นที่เล่า
ค่ะ
เป็นประสบการณ์ของคนที
ที่มาส่วดมนต์ด้วย
มาขอ
ค่ะ
อาราธนาขอกราบอธิษฐานขอท่านไป
ค่ะ
คือไปเราก็ต้องไป สวดคาถาชินบัญชร
ค่ะ
สักหนึ่งจบเป็นอย่างน้อยเพราะว่าภายในคาถาชินบัญชรเนี่ยก็จะอาราธนา
ค่ะ
พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทั้งหลายมาประทับทางตามร่างกายเพื่อให้ปกป้องสิ่งไม่ดีชั่วร้ายต่างๆ
ค่ะ
บทสวดมนต์พระปริตรต่างๆคือจากคำแปลก็คือจะเชิญมา ให้อยู่ในน้ำมนต์ที่เราสวดคาถาชินบัญชรนั้นใช่
เพื่อเป็นสิริมงคล ทีนี้ส่วนใหญ่ตอนนี้คือในบริเวณของในบ่อน้ำมนต์เนี่ยเราจะไม่สามารถตักตรงได้ แต่เราต้องไป
ในอนาคต
ค่ะ
ท่านเจ้าคุณน้อยพระเดชพระคุณพระโสภณธรรมวงศ์ท่านมีดำริว่าจะให้ย้อนไป ตักจากข้างในนี้
อ๋อในอนาคตตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการบูรณะภาพรวม
ภายในอนาคต หลังจาก ใช่หลังจากตอนนี้คือกำลังบูรณะทัศนียภาพรอบบ่อน้ำมนต์
ค่ะ
เพราะว่าบางทีโยมเข้ามาโยมก็จะถามว่าบ่อน้ำมนต์อยู่ตรงไหนเพราะว่า
ค่ะ
จะ มีสิ่งก่อสร้างก็คือบังทัศนียภาพอยู่ตอนนี้ท่านก็กำลัง
อ๋อ
ดำเนินการ
ค่ะ
พร้อมกับ ซุ้มประตูที่
ที่จะมีบูรณะด้วยอาจจะต้องขออนุญาต
ใช่ก็ คือวัดอินทรวิหารตอนนี้ก็กำลังบูรณะปฏิสังขรณ์ในหลายๆส่วน
ค่ะ
ใช่
ทีนี้นอกเหนือจากถ้าสมมติในตอนนี้ที่เรายังไม่สามารถที่จะมาตักได้เราสามารถที่จะไปรับน้ำมนต์ได้บริเวณ
ก็จะมีด้านหน้าบ่อน้ำพุทธมนต์ก็สามารถ
ด้านข้าง ด้านหน้าบ่อ ทีนี้มีอีกจุดหนึ่งท่าน ที่ได้ยินมาว่าเป็นอะไรนะคะสมเด็จทันใจ
สมเด็จ
จุดนั้นถ้าตรงนั้นก็จะมีน้ำมนต์ใช่ไหมคะ
ทันใจ ตรงนั้นก็จะ เราก็อธิษฐานขอ
ค่ะ
ให้ น้ำที่ออกมาจากไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นน้ำพุทธมนต์
ค่ะ
เพื่อ
อ๋อ
เราจะขอให้อะไรก็เราก็อธิษฐานเรียกว่าสมเด็จทันใจ
งั้นจะกราบนมัสการท่านให้ท่านพาไปตรงจุดนู้นที่เป็นจุดน้ำมนต์เหมือนกันได้ไหมคะ
เดี๋ยวไปกัน
ค่ะ
นะทำบุญชุดละ59 บาทหรือว่า99 บาทนะก็มีเจ้าหน้าที่และก็มีพระคุณเจ้าคอยดูแลอำนวยความสะดวกให้นะก็ขอเรียนแจ้งนะญาติโยมที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วนะว่าเรามีความประสงค์อยากจะทำบุญอะไรนะก็เรียนเชิญกันได้นะว่ามีงานบุญหลายอย่างให้ญาติโยมได้ร่วมกันสะสมบุญกันเอาไว้ นะใครอยากจะเช่าหาบูชาวัตถุมงคลของทางวัดอินทร์นโยมนะก็เดินเข้าไปทางด้านในนะทางด้านหน้าองค์หลวงพ่อพระศรีวิริยะเมตไตรนะก็เดินตรงเข้าไปนะไปบูชาหรือว่าวัตถุมงคลของทางวัดอินทร์ซึ่งเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์นะได้ผ่านพิธี
ตอนนี้ท่านพระปลัดพัฒนาชัยนะคะท่าน พาเราเข้ามาภายในพระอุโบสถของวัดอินทรวิหารพระอารามหลวงเพราะว่าท่านบอกว่ามีเรื่องราวที่เกี่ยวเชื่อมกับคำว่าสมเด็จทันใจหรือว่าสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีก่อนที่เราจะไปยังองค์สมเด็จโตนะคะเดี๋ยวท่านจะพาเราเข้ามาเที่ยวชมภายในนี้กันค่ะ นมัสการค่ะ
เริญพร
ตอนนี้เราอยู่กันในส่วนของพระอุโบสถ
ใช่ครับเป็นพระอุโบสถนะอุโบสถเดียวในประเทศไทย ที่จิตรกรรมฝาผนัง ไม่ใช่ชีวประวัติเป็นชีวประวัติของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โต
แต่ไม่ใช่เป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้า
ใช่ไม่ใช่เรื่องของพระพุทธเจ้าจะเป็นชีวประวัติของท่านตั้งแต่ บวชเป็นเณร
ตรงไหนคะท่าน
ตรงนี้ที่บวชเป็นเณร
อ๋อ โอเคบวชเป็นเณรก็อยู่ที่นี่ไหมคะ
บวชเป็นเณรที่วัดอินทร์
บวชเป็นเณรที่วัดอินทร์วัดนี้เลย
ท่านเจ้าคุณอรัญญิกอดีตเจ้าวาดวัดอินทรวิหาร
ค่ะ โอเค
พาเด็กชายโตไปบวชบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดสังเวชวิทยารามวัดบางลำพู
ค่ะ ด้านบนไหมคะ
ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็น ช้างเผือกอันนี้
อ๋อที่ว่าฝันมาลื้อตู้ช้างเผือกที่วัดระฆังอะไรนะ
ใช่ เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นาคแห่งวัดระฆัง
ค่ะ
ท่านทรงนิมิตว่า จะมีช้างเผือกมากัดกิน
ค่ะ
ตู้พระไตรปิฎก
อ๋อ
รุ่งขึ้นท่านเจ้าคุณอรัญญิกก็พาสามเณรโตไปฝากเรียน
ค่ะ
ปริยัติธรรมที่วัดระฆัง
อ๋อ
ท่านก็อยู่ศึกษาที่วัดระฆังตั้งแต่นั้น
แต่ก็กลับมาจำพรรษาที่วัดอินทร์
ก็ ในช่วงปลาย ราย อายุของท่าน
ค่ะ
ท่านก็อนุสรณ์ว่าท่านมาโตก็คือมายืนได้ที่
วัดอินทรวิหาร
วัดอินทรวิหารก็เลยกลับมา ก่อสร้างองค์หลวงพ่อโต
อ๋อนี่เป็นที่มาของการก่อสร้างองค์หลวงพ่อโต
ใช่ ใช่
เราเดี๋ยวนะคะท่านคือจริงๆหลายคนอาจจะไม่เคยดูในการเรามาที่วัดครั้งหนึ่งแล้วมากราบนมัสการขอความรู้ท่านเราเรียกกันว่าหลวงพ่อโตบ้างสมเด็จโตบ้างอยากจะขอนมัสการให้ท่านเล่าถึงคำว่าสมเด็จโตกับหลวงพ่อโตอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
สมเด็จโตกับหลวงพ่อโตนะถ้า ต้องยกว่าหลวงพ่อโตก่อน
ค่ะ
หลวงพ่อโต คือเราจะถวาย นามของพระพุทธรูป
ค่ะ
ถ้าพระพุทธรูปนะ ไปวัดไหนพระใหญ่พระโตเราก็จะเรียกว่าถวายนามว่าหลวงพ่อโต
ค่ะ
แต่สมเด็จโตสมเด็จเป็นสมณศักดิ์
ค่ะ
ของสงฆ์
ค่ะ
สมเด็จโตก็มีองค์เดียว
อืม
ก็คือสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพระมรังสีถ้ามาวัดอินทร์ต้องเรียกให้ถูกเพราะไม่งั้น จะงง หลวงพ่อโตบ้างสมเด็จโตบ้างถ้าหลวงพ่อโตก็พระศรีอริยเมตไตร
ค่ะ ก็คือองค์นี้แหละองค์ที่เป็นภาพเขียนเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่เป็นลักษณะพระอุ้มบาตร
ใช่ ถ้าสมเด็จโตก็คือ สมเด็จโตของพุทธศาสนิกชนที่รู้จัก
ค่ะ ค่ะ
สมเด็จโตเจ้าวาดวัดระฆังพระผงสมเด็จนะนี่แหละ
ค่ะ แต่ถ้า
คือสมเด็จโต
สมเด็จพระจารย์โตคือเรื่องราวที่อยู่ในจิตรกรรมฝาผนังที่อยู่ในพระอุโบสถของวัดอินทรวิหาร
จะเป็นชีวประวัติของท่านทั้งหมด
อ๋อ
ว่าท่านไปทำอะไรที่ไหนไปก่อสร้างพระพุทธรูปที่ไหน
แอบสังเกต อันนี้ค่ะท่านที่เป็นพระนอนเนี่ย อันนี้คือ ที่วัดไหนอะคะ
จะเป็นที่วัดสตือ
อ๋อ
วัดสตือก็
ที่พระนครศรีอยุธยา
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะมีเรื่องเล่าแต่ว่าก็ต้องเป็นพิสูจน์ให้พิสูจน์ด้วยว่าเหมือนกับว่าที่วัดสตือเนี่ยไปเกณฑ์แรงงานทาส
ค่ะ
มาก่อสร้าง
อ๋อ
ก็คือให้มาร่วมกัน
ทำบุญ
สร้าง
ร่วมบุญ
พระพุทธรูปพอสร้างเสร็จปุ๊บก็ปลดให้เป็นไทย
อ๋ออุ๊ย
อาจจะ เป็น แนวคิดที่เริ่มให้พระพุทธเจ้าหลวงในการที่จะ
เลิกทาส
เลิกทาส
อ๋อนี่คือว่าเป็นเกร็ดประวัติศาสตร์
ต้องไปทำ ต้องไปดูอีกทีแต่ว่าเป็นเรื่องเล่าที่
เป็นกุศโลบายที่เขาเรียกว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยเรื่องของการเมตตาคนแล้วก็ใช้กุศโลบายนี้ในการที่จะปลดเปลื้องแล้วก็เป็นมูลเหตุที่
ยังไม่ได้นั่น ใช่
พระพุทธเจ้าหลวงหรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เนี่ยทรงใช้เป็นพระบรมราโชบายในการที่จะดำเนินซึ่งใช้เวลากว่า30ปีในการที่จะเลิกทาสได้สำเร็จซึ่ง
ใช่
ตอนนี้เราเห็นเรื่องราวภายใน
อันนี้เป็น
ด้านนี้ไหมคะ
บ่อน้ำมนต์ที่เราเพิ่งไปเข้ามาเมื่อกี้
อ๋อเมื่อสักครู่ที่เราไป
ที่ว่าในปี 2490 เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้
ค่ะ บ่ออันนี้ป่ะคะที่เป็นสี่เหลี่ยมมุงหลังคา
จะเป็นบูรณะครั้งที่สองที่เป็นสี่เหลี่ยมใช่นี่คือครั้งที่สอง
อ๋อ
จะเป็นลักษณะนี้ก่อน
คู่ขนานกับการสร้างของพระศรีอริยเมตไตรที่อยู่บริเวณพระอุระนี่ไหมคะ
ใช่
ตอนนั้นก็คือไม่แล้วเสร็จในสมัยของสมเด็จพระจันโต
ท่านสร้างได้5 ปีท่านก็มรณภาพลงที่ศาลาการประเรียนวัดอินทรวิหารแห่งนี้
อ๋อ
ภาพนี้จะสื่อถึงว่าได้แค่ครึ่งองค์ท่านก็จะ
ค่ะ
มรณภาพ แล้วก็เป็นหลวงปู่ภูศิษย์คู่บุญบารมีแล้วก็มาสร้างต่อเนี่ยภาพที่ถือไม้เท้าเนี่ยหลวงปู่ภู
ค่ะ อ๋อ องค์ที่ถือไม้เท้าตอน
พระครูธรรมานุกูล
ข้างๆกันที่ข้างๆต้นไม้องค์นั้น อ๋อหลวงปู่พูนนั่นเป็นลูกศิษย์ก็คือสร้างจนแล้วเสร็จ
ก็ยังไม่เสร็จ
ไม่เสร็จเหรอ
สร้างได้ประมาณปี2467
2467
246
ก็คือก่อนมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
246 2463หรือ2467จำไม่ได้ก็ ใช่ ต่อมาก็เป็นพระครูสังฆบริบาลแดง
อ๋อ
ก็มาสร้างก็ยังไม่เสร็จมาเสร็จในสมัย
อ๋อค่ะ ค่ะ
พระครูอินทรสมาจารย์
ค่ะ
หลวงปู่เงิน
อ๋อ
อดีตเจ้าวาดต่อมาได้รับ พระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระอินทรสมาจารย์เสร็จ 2470
สร้างแล้วเสร็จแล้วก็มีการประดิษฐานในส่วนของพระบรมสารีริกธาตุย้อนพระเกศมาลาหรือเปล่าคะหรือว่า
พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยจะในปี 2521
อ๋อ2521 นี่เอง
พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
รัชกาลปัจจุบัน
รัชกาลปัจจุบันเสด็จพระราชดำเนินแทน
ค่ะ
มา บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็อัญเชิญขึ้นบนยอดพระเกศองค์หลวงพ่อโต
จะขออนุญาตเดี๋ยวใน EP ถัดไปจะขออนุญาตพระคุณเจ้าที่จะนำขึ้นไปสักการะในส่วนของพระบรมสารีริกธาตุแต่ต้องบอกก่อนนะคะไม่ใช่ทุกคนเรามาปุ๊บเราจะมาขอแบบนี้นะคืออันนี้ต้องขออนุญาตขอพระคุณเจ้าเป็นพิเศษจริงๆว่า
ต้องแจ้งก่อนเพราะว่าเขาจะล็อกไว้
จะขอขึ้นไปแต่ว่าเราจะขึ้นได้แค่ระดับพระอุระใช่ไหมคะหัวใจหลวงพ่อโต
ใช่ ขึ้นไปกราบหัวใจคือขึ้นไปจะอยู่ด้านหลังหัวใจขององค์หลวงพ่อโตพอดี
ขึ้นได้ ซึ่งสมัยก่อนต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ประมาณ80กว่าปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้มีการเปิดให้ขึ้นไปแบบในปัจจุบัน
ก็ยังไม่
ไม่ถึง
ได้เปิดเลยมีท่าน เจ้าวาดพระโสภณธรรมวงศ์ท่านเพิ่งมาเปิดปุ๊บโควิดพอดี
ท่านมีดำริ อ๋อคือประมาณสัก 2ปีที่แล้ว
คือ
2-3 ปีที่แล้ว
ใช่ กำลังจะเปิดให้คนขึ้นไปกราบสักการะก็โควิดก็ต้องหยุด
อ๋อ
ปัจจุบันนี้ก็ สามารถเปิดทำเป็นราวสแตนเลสขึ้นลงสะดวกผู้มีอายุก็ขึ้นได้
ค่ะ ค่ะทีนี้ตอนนี้เราเชื่อมว่าตอนนี้เราอยู่กันในพระอุโบสถซึ่งมีเรื่องราวของสมเด็จพระจันโตพรหมรังสีแล้วเนี่ยทีนี้อยากจะให้พระคุณเจ้าที่ท่านบอกว่าเนี่ยตอนนี้มาดูเรื่องราวของท่านแล้วตอนนี้เราจะต้องไปเจอองค์ท่านใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้มาตรงนี้ขาดตรงนี้นิดนึง
อ๋อมีอีกจุดหนึ่ง
เป็นจิตรกรรมฝาผนังนะที่รูปที่เจ้าพระคุณสมเด็จนะคุยกับมิชชันนารีชาวต่างชาติ
อ๋อมูลเหตุของที่เราจะไปตรงจุด
ตรงที่ถือไม้เท้านะนี่เป็นมูลเหตุที่
ที่เป็นต้นไม้สีทองนั้นใช่ไหมคะ
เราจะไป ในจุดต่อไป เรื่องก็คือว่าในสมัยนั้นย้อนไป
ค่ะ
ใน ประมาณน่าจะรัชกาลที่
ค่ะ
4มิชชันนารีชาวต่างชาติ
ค่ะ
ก็ได้ยินกิตติศัพท์ของท่านว่า
อืม
ผู้คนเนี่ยศรัทธา
เป็นนักปราชญ์
เป็นศรัทธาในตัวท่านก็เลย อยากจะมาลองฝรั่งเขาไม่ค่อยเชื่ออะไรเยอะนอกจากพิสูจน์
เรียกว่าลองภูมิ
ก็เลยมาหาท่านที่วัดระฆัง
ค่ะ
มา ถามท่านว่าขัวรู้ไหมว่า โลกเนี่ยกลมหรือแบน
อืม
ท่านก็ลงมาจากกุฏิ
ค่ะ
หยิบไม้เท้า ลงมาด้วย นะแล้วก็ ลงมาปุ๊บเดินมาข้างหน้ากุฏิแล้วก็เอาไม้เท้าปัก ที่หน้ากุฏิแล้วก็บอกว่าตรงนี้แหละ คือแกนกลางของโลก
ค่ะ
ฝรั่งก็ถามว่าทำไม ท่านถึงบอกว่าเป็นแกนกลางของโลก ในสมัยนั้น ชาวตะวันตกเนี่ยเขาสามารถพิสูจน์ได้แล้วเนี่ยว่าโลก
สันฐานโลกเป็นลักษณะเช่นไรความเชื่อของคนโบราณเป็นแฟลตเป็นลาบเนาะ
น่ะกลมแต่ใน ใช่ แต่ว่าใน เมืองไทยก็ยังก็ไม่น่ายังจะรู้หรอก
ยังไม่ค่อยจะทราบเท่าไหร่
ใช่ สมเด็จโตก็เลยถามว่า ก็แล้วโลกเนี้ยกลมหรือแบน
ค่ะ
ฝรั่งก็ตอบว่าโลกกลม
อืม
กลมกลมมันอยู่ตรงไหนมันก็ต้องเป็น
เช่นนั้น
แกนกลางของโลก
ก็ถือเป็นศูนย์กลาง
ท่านเจ้าคุณน้อยท่านเจ้าวาดท่านก็เลย นำ
ภูมิตรงจุดนี้แหละที่จากภาพ
ตรงจุดนี้ ไปสร้างเป็นรูปเหมือนเจ้าพระคุณสมเด็จ
สมเด็จพระจันทร์โต
ที่เราจะ แนะนำ
ไปในจุดถัดไปโอ่เคงั้นเดี๋ยวนมัสการให้ท่านนำเลยค่ะที่เราจะพาทุกท่านทาง
ใช
TikTok Live ไป บริเวณขององค์สมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีในปางปัญญาบารมีและที่สำคัญจุดนี้นอกเหนือจากเราสักการะแล้วเป็นปางที่มีที่นี่ที่เดียวในโลกที่สำคัญจุดนี้เป็นจุดที่เราสามารถที่จะไปรับน้ำมนต์ได้เช่นกัน งั้นเดี๋ยวเราออกจากพระอุโบสถแล้วเดี๋ยวเราไปบริเวณด้านหลังองค์หลวงพ่อโตพระศรีอริยเมตไตรกันค่ะ
ก็อยู่ในจุดที่
ตอนนี้คือเป็นเส้นทางที่เราจะเดินไปยังองค์สมเด็จพระจันทร์โตในปางปัญญาบารมีใช่ไหมคะ
ใช่ คือจะเข้ามาบริเวณด้านหน้าองค์หลวงพ่อโตแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ค่ะ
มาด้านหลังมณฑป
ด้านหลังองค์มณฑปแล้วก็อยู่หลังองค์หลวงพ่อโตองค์ใหญ่
ซึ่งจะเป็นทางที่เราสามารถ ขึ้นไปกราบ
พระบรมสารีริกธาตุ
แล้วก็หัวใจองค์หลวงพ่อโตคือด้านนี้ที่เราจะขึ้นแต่ตอนนี้เรามา
อ๋อ คือขึ้นด้านนี้
กราบ สักการะ
ค่ะ
ท่านจะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือว่า สมเด็จทันใจ
อ๋อ เดี๋ยว
สมเด็จทันใจก็คือว่า
นิมนต์ตรงที่ร่มๆก็ได้ค่ะท่านจะได้ไม่ร้อน
เวลาโยมมาขอพรมาอธิษฐาน
ค่ะ
ขออะไรนี่คือตามประวัติของคนที่เขา ได้รับ ผลสำเร็จ
ค่ะ
นะตามความปรารถนาก็คือเขาจะเล่าว่า ขอปุ๊บได้ปั๊บสำเร็จทันใจ
อืมขอได้ทันใจประสงค์
ใช่ขอได้ เร็วทันใจ
ค่ะ
ในโซนนี้เราจะเรียกว่าให้มากราบหลวงพ่อสำเร็จกราบสมเด็จทันใจ
ค่ะ อ๋อ
ก็คือ จะขึ้นไปอธิษฐานขอพรแล้วก็ เอาศีรษะ
แตะตรงปลายนิ้วท่านใช่ไหมคะ
ตรง ปลายนิ้วชี้ของท่าน
อ่า
แล้วก็พอกราบเสร็จแล้วก็ ลงมาอธิษฐานนะแล้วก็รับเป็นน้ำ
อธิษฐานเสร็จปุ๊บอันนี้ไคลแม็กเลยเดี๋ยวโยมอาสาเอง
พุทธมนต์ตรงนี้ ระวังโดนไม้นะน้ำ
ระวังโดนไม้ใช่ไหมคะโอเคค่ะ ปึ๊บ โอ้ รอบนี้น้ำมนต์พุ่งแรงมาก ก็คือสามารถขึ้นไปเหยียบบนแท่นแล้วก็รับน้ำมนต์ขึ้นมาพรมศีรษะ
ใช่ใช่ใช่ก็รับใช่แล้วก็สามารถขึ้นไป
อ๋อ
สักการะข้างบนได้ไปปิดทองไป
ค่ะ
อธิษฐานขอเอาศีรษะหน้าผากแตะได้
ค่ะ สังเกตอย่างหนึ่งเรื่องของภูมิทัศน์ภายในวัดอินทรวิหารพระอารามหลวงเนี่ยมีความก็เรียกว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็สะอาดสะอ้าน
ก็หลังจาก ที่พระเดชพระคุณพระโสพลธรรมวงศ์
ค่ะ
ท่านได้รับพระบัญชาแต่งตั้ง เป็นเจ้าวาดท่านก็
ค่ะ
บูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆนะให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสวยงาม
ค่ะ ค่ะ
ให้สมกับเป็นพระรามหลวง
แล้วช่วงนี้ของทางวัดอินทรวิหารพระอารามหลวงเรามีการบูรณะปฏิสังขรณ์ในส่วนอะไรบ้างคะอยากให้พระคุณเจ้าแนะนำญาติโยมถ้าเกิดใครอยากจะมาร่วมบุญในครั้งนี้ถือเป็นบุญใหญ่แหละเพราะว่าในหนึ่งชีวิตของเราน่าจะได้ทำไม่กี่ครั้งค่ะ
หลังจากในปี 2564 ที่ได้บูรณะดวงพระเนตรองค์หลวงพ่อโตเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
โครงการในตอนนี้ก็จะเป็นบูรณะบาท
บาท
แล้วก็
ซุ้มประตูทางเข้าวัด
ซุ้มประตูหน้าวัดที่เมื่อกี้ไป
ค่ะ
กันมาแล้วก็คือว่าเวลารถถ้าใครที่เคยมา
ค่ะ
รถจะเข้าออกสวนกันลำบาก
ลำบาก
ก็เลยว่าจะขยายซุ้มประตูเพื่อความสะดวกอำนวยความสะดวกให้กับ
ญาติโยมใช่ไหมคะ
พุทธศาสนิกชนที่เข้ามากราบสักการะองค์หลวงพ่อโต
อ๋อคือสามารถสวนเข้าออกได้ด้วยแล้วก็ทำให้การจราจรบริเวณโดยรอบของวัดเนี่ยไม่ติดขัด
แล้วก็จะมีตรง โดยรอบบ่อน้ำพุทธมนต์เมื่อกี้
อ๋อที่มีการปรับปรุง
ใช่ปรับปรุงเพื่อเพิ่มทัศนียภาพในการที่ พุทธศาสนิกชนเนี่ยมา กราบขอพรที่บ่อน้ำมนต์จะได้เห็นได้ง่ายเพราะบางทีมาจะถึงอยู่แล้วโยมก็ถามท่านบ่อน้ำมนต์อยู่ตรงไหน
เห็นได้ หาไม่เจอ
หาไม่เจอ
ก็มีความชัดเจนมากขึ้นและที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกว่าที่ผ่านมาเราผ่านบทเรียนจากโควิด
ใช่
-19 พื้นที่เนี่ยถ้ามีการโปร่งโล่งเนี่ยสามารถที่จะทำความสะอาดหรือว่าฆ่าเชื้อโรคหรืออะไรเงี้ยไม่เป็นที่กักเก็บเชื้อโรคซึ่งอันนี้สำคัญมากเพราะเป็นที่สาธารณะก็มีจุดหนึ่งในส่วนของบาตรน้ำมนต์
ดูแลรักษาอะไรได้ง่าย ใช่ ใช่
ของบาตร ไม่ใช่บาตรน้ำมนต์สิต้องเรียกว่าบาตรของหลวงพ่อโต
บาทองค์หลวงพ่อโต
องค์นี้เนี่ยมีการบูรณะคือเปลี่ยนจากอะไรเป็นอะไรคะ
เดิมเนี่ยเป็นกระเบื้อง
ค่ะ
แต่จะเปลี่ยนเป็นนิน
ค่ะ
เหมือนดวงพระเนตร
อ๋อ
เป็นนินจากประเทศอินเดีย
ถ้าญาติโยมสนใจอยากจะมาร่วมทำบุญจะขออนุญาตเรียนถามพระคุณเจ้าว่าสามารถติดต่อมาร่วมทำบุญได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ก็สามารถมาที่วัดอินทรวิหารพระรามหลวงสะพานพระราม 8แขวงบางพรมเขตพระนครกรุงเทพมหานครได้โดยตรงหรือจะ
ค่ะ
ติดต่อที่เพจ Facebook วัดอินทรวิหารพระรามหลวงก็ได้
ค่ะก็จะมีแอดมินคอยตอบใช่ไหมคะ
ก็มีช่องทาง ใช่อาตมาได้เป็นแอดมินอยู่
เป็นแอดมินด้วยแล้วก็สามารถที่จะทำบุญแบบออนไลน์ได้อันนี้ทำบุญออนไลน์จริงๆกับวัดตรงๆนะคะแล้วก็เป็นมี
ก็สามารถตอบ
e-donation ด้วยในบางส่วน
มี ในบางส่วน
นะคะก็สามารถที่จะมานั่นได้สำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตกราบนมัสการขอบพระคุณนะคะในส่วนของพระประหลัดพัฒนาชัยที่ท่านมาร่วมให้ข้อมูลเกี่ยวกับน้ำมนต์ของสมเด็จพระจันโตพรหมรังสีซึ่งถือว่าเป็นพระอริยสงฆ์องค์สำคัญของแผ่นดินกรุงรัตนโกสินทร์ทีเดีย่วแล้วก็ยังมีเรื่องราวของท่านในหลายๆวัดเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราทราบกันดีค่ะว่าวัดชโยเป็นวัดที่ท่านเกิดเนาะแล้วก็จะเป็นวัด
ใช
รัชแกใช่ไหมที่
วัดสตือ
เราทราบว่าวัดสตือ
วัดสตือ
วัดอินเนี่ยท่านก็มาเขาเรียกว่าบวช วัดระฆังก็เป็นวัดที่ท่านไปจำพรรษาจนถึงเป็นเจ้าอาวาสด้วยก็ถือว่ามีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องหลายส่วนนะคะก็ต้องขอบคุณในส่วนของวัดอินทรวิหารพระอารามหลวงที่ให้สถานที่ให้ข้อมูลแล้วก็ให้เรื่องราวดีๆกับพวกเราผ่านทาง
เป็นเจ้าวาด เป็นเจ้าวาด
TikTok Live นะคะแล้วก็ขอบคุณในส่วนของกองพันทหารม้าที่ 29 รักษาพระองค์กองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์ที่พาพวกเราจิตอาสาพระราชทานจิตอาสา 904 มาร่วมทำกิจกรรมดีๆพามารู้เรื่องราวกึ่งๆเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นเรื่องประวัติศาสตร์ด้วยแหละจริงๆเราก็แต่ไปได้สิริมงคลด้วยนะคะอาจจะเป็น หลายคนตามมาได้แล้วก็มากราบได้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือมีอันนึงนอกเรื่องนิดนึงค่ะเมื่อสักครู่เราไปแผ่นยันดวงตรงบ่อน้ำมนต์เห็นทางวัดเหมือนท่านมีโทรศัพท์เมื่อสักครู่
ใช่ ทางวัดก็จะ ทำเป็นแผ่นทองเหลืองแผ่นคาถา121พระคาถาเป็นทองเหลือง
ค่ะ แอบโชว์ก่อน แอบโชว์ให้ดูอย่างนี้ค่ะ
ก็สามารถ ทีนี้เขาก็จะฮิตนะเป็นใส่
ค่ะ
กระเป๋าตังก็ได้หรือว่าจะใส่ข้างหลังโทรศัพท์แบบนี้ก็ได้
ค่ะก็ทำบุญได้ที่วัด
นะ ก็ที่วัดแผ่นละ 99 บาทร่วมบูรณะบ่อน้ำพุทธมนต์
หรือว่า อ๋อ โอเค
นะ
เดี๋ยวได้ไปร่วมทำบุญด้วยแล้วก็
หรือว่าจะไปเสกไปทำเป็นน้ำพุทธมนต์ก็ได้
ใช้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็เราก็เอาไปใส่ภาชนะแล้วเราก็อธิษฐานสวดคาถาชินบัญชรสักหนึ่งจบ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ เพื่อความเป็นสิริมงคลหรือว่าจะ รักษาโรคภัยอะไรต่างๆที่ เราคิดว่าทางการแพทย์
ค่ะ
มันไม่หายเนาะ
โอเคเราก็มาสามารถมาทำบุญได้เช่นกันนะคะ อย่าลืมติดตามได้ทาง Facebook ของวัดอินทรวิหารพระอารามหลวง แต่สำหรับในส่วนของ TikTok ของโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะคะกิจกรรมดีๆแบบนี้ ถ้าท่านอยากให้เราพาไปดูที่ไหนหรือปัญหาอะไรอยากให้เราไป TikTok Live จริงๆ ข้อดีของ TikTok Live คือเรากลับมาดูไม่ได้นะ ฉะนั้นเราจะเห็นสดๆที่นี่ที่เดียวแล้วเป็น Exclusive จริงๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตอย่างที่บอกค่ะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามผ่านทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok แล้วก็ Instagram นะคะ ทุกช่องทางเลยแต่ว่าสำหรับ TikTok Live ถือเป็นช่องทางใหม่ที่เราได้เจอกันแบบง่ายๆขึ้นแต่ยังคงกระชับแนบแน่นเหมือนเดิมในรูปแบบของจิตอาสาฉะนั้นจิตอาสาไม่ได้อยู่ที่รูปแบบของการแต่งกายค่ะ แต่อยู่ที่หัวใจ ฉะนั้นวันนี้ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อน แล้วก็อย่าลืมติดตาม EP หน้า เป็น EP Exclusive จริงๆ ที่จะพาทุกท่านไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุบนยอดพระเกศมาลาใช่ไหมคะข้างบนขององค์หลวงพ่อโตซึ่งต้องกราบนมัสการพระคุณเจ้าให้พาเราขึ้นไปนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะว่าเรื่องราวแบบนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแน่นอนสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เจริญพร
สาธุ